สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ อยู่เที่ยงนาเฮาคือเก่าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็บรรยากาศกับมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ่แม่นฝนตกเนาะ <laughs> แดดขนาดพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้สาวบิวก็ออกมานาสวยอะไรพี่น้องก็ออกมานึ่งข้าวหั่นแหละเนาะนึ่งข้าวพี่น้องตอนนี้ก็กำลังขึ้นอ้ายสิสุกแล้วแหละสาวบิวใกล้สิสวยแล้วแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ แดดตามเคยพี่น้อง กะก้าสบิวกะ เผาด้อยอะไรพี่น้องถึงว่าเฮาสิสูบน้ำใส่กระตามพี่น้องก็ยัง ประมาณเพียงนี้แหละพี่น้องเอ้ย สัมภามือนี่แหละเนาะ <laughs> กาก็ได้ บัดนี้สิมาดำนา เรื่องน้ำนั่นแหละพี่น้องจักหน่อยกะน้ำกะลายให้เลยเนาะ กากะขี้ลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้สบิวกะ เข้าครัวพี่น้องมื้อนี้สิแกงไก่สู่อีพ่อเพิ่นกินเนาะแต่อีพ่อเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมาดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเข้าเมื่อเอางัวเนาะ ก็สิสวยข้าวแล้วก็สิ แกงไก่สู่อีพ่อกินพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้แกงไก่เนาะข้าวคั่วแกงไก่พี่น้อง ไก่เฮาก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องก็จับมาแต่หน้าโคกนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นสากข้าวนั่นแหละอีพ่อก็ขายเพิ่นหลายเทื่อแหละพี่น้องเอ้ย คำสิเอาลงมาไว้อยู่หน้าลุ่มกะมันสิเคลียร์ผักเคลียร์หญ้าเฮาอะไรพี่น้อง เขาก็พอสวยเนาะเดี๋ยวสบิวก็สิพา น้องสวยข้าวแล้วก็สิทำเมนู แกงไก่พี่น้องได้อาหารดีเนาะมื้อนี้ <laughs> หลังจากเฮาก็ บ่ได้กินอาหารมาหลายมื้อเติบพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆแกงไก่เนาะ เดี๋ยวไปตักน้ำก่อนพี่น้อง ตอนนี้สบิวกะเอากระโตกมาแล้วเนาะพี่น้องชิซอยข้าว เปิดฮอด เขาก็จะขี้ไล่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันมันสิได้ได้ใหม่เลยเนาะ เอาก็ก็ก็แน่ ข้าวตก โอ้ยฮอดเลย มื้อนี้กาแดดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาเกิดฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตอนนี้สบิวกับผักไก่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็จะลงแกงสู่อีพอเพิ่นกินเรามาแต่บ้านพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาไว้กินตอนแรกเนาะพี่น้อง เอาไว้ปิ้งแจ่วตอนนี้สบิวกะแกงไก่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้มะเขือเพิ่นพากันบุกมาแต่นาโคเดี๋ยวสิแบ่งออกไปกินเลยเนาะโอ้ควันกุ๊กกุ๊กมาเด้อพ่อแซ่บแซ่บแซ่บบ่ได้กินแกงไก่มาแต่โดนเติบเลยอู้น้ำลายขนาด แกงเพื่อสดพี่น้องใส่ลายๆเพื่อสดเนาะตักถ่ายพอโอ้พี่น้องควันตรวจมามามากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินต้มไก่ถามอีพอก่อนดีพี่น้อง มีเมนูเดียวเนาะต้มไก่หอมปักอีตู่มามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวอีพอเพิ่นไปเผาหมูมาก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะกินน้ำหลัง กินคนเดียวบ่าวจำพรเพิ่นก็ยังบ่มาสบิวกะสิลงมือก่อนเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ยอือฮึนัวขนาดอารมณ์ก็บ่กินฮ้อนฮ้อนแห้งอะไรมาเด้อ ไก่กับมันผักอะไรพี่น้อง
น้ำไปเต็ม
เด้อ บ่าวจำพรเพิ่นมาเลยพี่น้อง ผู้บ่เฮ็ดเวียกให้กินก่อนผู้เฮ็ดเวียกเนาะ
ครับไปดู
พอแล้ว
โอ้โหมาบอกว่าจะกินกลางเจ้า ติ๊งต่องติ๊งต่อง
มา
ว้าฮ้อน
โอ้ มันก็มองในพัดลมเอง
สบายดีทุกคนเด้อมามากินข้าวนำกัน
ฮ้อน
แกงไก่นะพี่น้องเลย
น่าก็ได้กินกบปลาจำพรนะพี่น้อง
อดใจรอ <coughs> แกงไก่บ้าน ไก่ที่รักเห็นไหม
ตัวไปคอกเอาบ้า
เหมือนจับได้ เขี่ยตะกร้าหมุนไว้ไปเหรอ พอมาเด้อ กินข้าว เอิ้นกันพี่น้อง
เออเออบ่เห็นมาจากเถื่อบ่
พี่น้องมาเด้อ
หลายคนก็ถามพี่น้อง บ่าวจำพรคือบ่เห็นลงคลิปเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นอย่าง
มันมาไวพี่น้องเอ้ย ยอดวิวมันกับบหลายเนาะ เงินนิดมันก็แพง คลิปพากันเถอะก็ได้แต่มือเดียว
บ่ได้ครับคลิปหนึ่งก็เข้ามาเต็ม มันไม่สัญญาณ
มันไปกินกระโดดมัน
กินกระโดดมันอายก็ยัง
อืมอายกระดาษมัน
แดดค่ะอะไร
กาตายไปเลย
ปีนี้นะคนชีอึดเข้า
เห็ดนาเนี่ยเห็ดนาซาแต่
ตักเอง ผู้ใหญ่บริคิดตักผู้น้อยคิดตัก ตอนนี้เฮาก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อีพ่อเพิ่นก็มากินเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ไปแล้วแหละเนาะก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง ฝนก็บ่ตกพี่น้องแดด แดดเต็บเลย กินข้าวอิ่มแล้วก็ นอนเว้นพี่น้อง <laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบิวกะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แหละพี่น้องให้สบิวเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามา ติดตามและก็ให้กำลังใจสบิวเนาะก็ขอบุญทุกขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องไปแหละท่านผู้ชมสบายดีสวัสดี